แพ้แล้วพาล ชาวเวียดนามโทษกรรมการ หลังบุรีรัมย์คว้าแชมป์ Shopee Cup สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปฟังเสียงจากฝั่งเวียดนาม หลังจากจบศึกฟุตบอลรายการ Shopee Cup ที่เพิ่งแข่งขันไปสดๆร้อนๆ ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับกงอันฮานอยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แม้จะเป็นเกมสโมสรไม่ใช่ทีมชาติ แต่บอกเลยว่าความเดือดระดับชาติครับ เพราะทั้งสองทีมต่างต้องแบกความหวังของแฟนบอลจากทั้งสองประเทศนะครับ โดยเฉพาะชาวเวียดนาม บางคนถึงขั้นหัวร้อนเลยทีเดียว เกมนี้นะครับ เปิดฉากกองอันฮานอยทำช็อกแฟนบอลบุรีรัมย์ด้วยการยิงนำไปก่อน สองต่อศูนย์ ในครึ่งแรก แต่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ยอมง่ายๆ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลัง ลูคัสคิดปิม ยิงสุดสวยตีเสมอ สองต่อสอง ลากเกมไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ สุดท้ายเสมอกัน สามต่อสาม ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ และพระเอกของเกมนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน ฉัตรชัยบุตรพรหม นายทวารของบุรีรัมย์โชว์ฟอร์มสุดเหนียวเซฟไป สาม จุดโทษ พาทีมคว้าแชมป์ Shopee Cup ไปแบบสุดมัน แต่หลังเกมสิครับ ความคิดเห็นจากฝั่งเวียดนามหลั่งไหลมาเต็มโซเชียล ทั้งเสียดาย ทั้งโทษกรรมการ บางคนถึงขั้นบอกว่าไทยซื้อกรรมการ บางคนก็บอกว่ากรรมการเป่าเข้าข้าง มีทั้งบ่น มีทั้งเหน็บ ทั้งตัดพ้อว่านี่แหละบอลอาเซียน บางคนก็ให้เครดิตทีมตัวเองว่าเล่นดีแล้ว แต่โดนเกมจิตวิทยา หรือแม้แต่โค้ชก็โดนวิจารณ์ว่าเปลี่ยนตัวไม่เหมาะสม พูดง่ายๆคือ ชาวเวียดนามหลายคนรับผลการแข่งขันนี้ไม่ได้ง่ายๆแน่นอน ส่วนตัวผมนะครับมองว่าเกมนี้บุรีรัมย์สมควรได้เครดิตนะครับ เพราะโดนนำก่อนสองลูก แต่ก็ยังไล่ตีเสมอและชนะในการดวลจุดโทษ แถมการเซฟจุดโทษสามลูกของฉัตรชัย ก็ไม่ได้มาเพราะโชคอย่างเดียวแน่นอน มันคือการเตรียมตัว ความนิ่งและประสบการณ์ ส่วนดราม่าโทษกรรมการ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาหลังเกมตึงๆแบบนี้ โดยเฉพาะในอาเซียนที่ไทยกับเวียดนามเป็นเหมือนศัตรูในสนามกันมาอย่างยาวนาน บางคนก็จะมองอคติ บางคนก็มองแบบแฟนบอลหัวร้อน ซึ่งเราก็เข้าใจได้นะครับ สุดท้ายไม่ว่าใครจะพูดยังไง ความจริงก็คือบุรีรัมย์คือแชมป์ Shopee Cup และเวียดนามก็ต้องกลับไปวางแผนใหม่ ถ้าอยากล้างตาครั้งหน้า หลังจบเกมสุดมันที่กินเวลาไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หลายคนคงยังไม่หายลุ้น หัวใจเต้นแรงไม่หยุด แต่สำหรับแฟนบอลเวียดนาม ความรู้สึกมันไม่จบแค่นั้นครับ บนโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะฝั่งเวียดนาม เต็มไปด้วยเสียงสะท้อนหลากหลายแบบ ทั้งผิดหวัง เสียใจ โมโห บางคนบอกว่าแพ้เพราะกรรมการ บางคนก็บอกทีมตัวเองพลาดเอง บางคนก็ยังยอมรับว่าบุรีรัมย์ใจสู้จริงๆ และนี่แหละครับคือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนบอลเวียดนามที่แสดงความคิดเห็นแบบไม่มีกั๊ก ต่อไปนะครับ เราไปฟังกันเต็มๆ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันยังไงกับแมตช์นี้นะครับ มาดูกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ เขาบอกว่าให้กองหลังทั้งสามคนมายิงจุดโทษก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ ถัดมานะครับเป็นคำชมทีมและนักเตะนะครับ เขาบอกว่าเป็นแมตช์ที่ทีมกองอันฮานอยเล่นได้อย่างกล้าหาญจริงๆ ส่วนฟิลิปเหงียนวันนี้เล่นได้สุดยอดมาก ขอบคุณมากๆ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ พูดถึงผู้รักษาประตู เขาบอกว่าวันนี้ฟิลิปเซฟดีสุดๆเลย แต่มาให้กองหลังสามคนมายิงจุดโทษแบบนี้คือผิดพลาดมาก อีกความเห็นนะครับที่เสียดายต่อผลการแข่งขันว่านำอยู่สองต่อศูนย์ถึงเก้าสิบนาทีสุดท้ายก็ยังแพ้ยิงจุดโทษห้าคนพลาดไปสามก็ต้องโทษตัวเองแล้วละเสียดายจริงๆฟิลิปเหงียนเล่นได้ดีมากๆความคิดเห็นต่อมาครับเขาบอกว่าแพ้แล้วก็ไปโทษกรรมการแบบนี้ไม่ไหวเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับค่อนข้างยาวเขาได้เขียนไว้ว่า กรรมการแบบนี้ยังจะเรียกว่าเป็นกรรมการฟีฟ่าอีกเหรอช่วงท้ายครึ่งแรกบอลของเวียดนามได้เปรียบแล้วแท้ๆดันมาเป่าฟาวล์ซะงั้นหลายจังหวะให้ใบเหลืองเวียดนามข้อหาถ่วงเวลาแต่พอฝั่งไทยนำอยู่แล้วถ่วงเวลากลับไม่เป่าซะงั้นบอลโดนหูกรรมการยังเป่าจุดโทษเลยดูเหมือนจะใจดีกับไทยมากจังหวะนั้นมันสำคัญมากควรจะไปดู วี เอ อาร์ ให้ชัดเจนว่าควรเป่าจุดโทษไหมเพราะแขนของผู้เล่นมันแนบลำตัวอยู่แล้วไม่ได้กางออกมาเลย คนต่อมานะครับพูดมุมมองเป็นกลางและตรงไปตรงมาว่า ชนะก็โวยวายกันลั่นแต่พอแพ้ก็อย่าไปโทษกรรมการเลยผมก็เป็นคนเวียดนามนะแต่แพ้ก็คือแพ้ ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นคำถามเชิงประชดเล็กน้อยเกี่ยวกับกรรมการและจุดโทษเขาบอกว่ายิงลูกโทษแพ้แล้วจะไปโทษกรรมการอีกเหรอเพื่อน ความคิดเห็นต่อมานะครับให้กำลังใจนักเตะเวียดนามไว้ว่าถือว่าพยายามกันแล้วล่ะกวางไฮ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่ไทยมานานแล้วเราแพ้ชนะก็ให้มันเป็นเรื่องของเกมอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเขาวิเคราะห์กันเถอะ อีกคนนะครับที่ไม่พอใจกับกรรมการในไทยเขาบอกไว้ว่าเห็นด้วยเลยเราเองก็ไม่พอใจกับกรรมการเวลาไปเตะที่ไทยเวียดนามมักจะโดนกดตลอด มุมมองต่อมานะครับพูดถึงการแพ้ซ้ำๆช่วงท้ายเกมว่าแพ้ช่วงท้ายเกมตลอดเลยไม่รู้จักการเรียนรู้จากความผิดพลาดบ้างเลยหรือไง คนนี้นะครับพูดถึงจังหวะน่ากังขาช่วงท้ายเกมว่าจังหวะทุ่มบอลลูกสุดท้ายนั่นใครจะไปเถียงกรรมการได้ล่ะเหมือนฟ้าก็ยังช่วยอะไรไม่ได้เลยต่อมานะครับเป็นความคิดเห็นเหน็บแนมเล็กน้อยว่าเวลาแพ้ก็โทษกรรมการแต่พอชนะก็บอกว่าทีมตัวเองเก่งความคิดเห็นต่อมานะครับวิจารณ์การทำงานของกรรมการว่าอาจจะโดนซื้อเขาคอมเมนต์ไว้ว่า กรรมการเป่าธรรมดาก็ว่าไปอย่างแต่แบบนี้สงสัยได้เงินใต้โต๊ะแล้วละ ความคิดเห็นต่อมานะครับที่เรียกร้องให้โทษตัวเองก่อนว่าแพ้ก็คือแพ้และก่อนจะโทษคนอื่นลองดูตัวเองก่อนไหมถ้าส่งกองหน้าเบอร์สิบกับทินลองลงแต่แรกก็คงไม่โดนกดแบบนี้หรอก อีกคนนะครับก็พูดแรงถึงขั้นอยากฟ้องร้องว่าถ้าฉันเป็นประธานกองอันฮานอยฉันก็คงฟ้องกรรมการไปแล้วเป่าแบบนี้ยังไงก็เรียกตัวเองว่าเป็นกรรมการฟีฟ่าไม่ได้หรอก ความคิดเห็นต่อมานะครับวิจารณ์แรงเรื่องทีมไทยว่าไทยแข่งกับเวียดนามเหรอเอาตรงๆนะเวียดนามคืออันดับหนึ่งของอาเซียนส่วนไทยน่ะซื้อกรรมการเอาทั้งนั้นถึงได้ขึ้นมาอยู่หัวแถว มุมมองต่อมานะครับกับข้อเสนอเรื่องกรรมการในอนาคตว่าควรเอากรรมการจากยุโรปมาทำหน้าที่บ้างกรรมการจากเอเชียเป่าเกมแบบนี้แล้วหมดอารมณ์เลยความคิดเห็นต่อมาครับก็มาแซะเรื่องกรรมการว่าใช่เลยครึ่งหลังแล้วไทยยังโดนนำ สองศูนย์ อยู่เลยกลัวแล้วก็อาจจะเพิ่มเงินใต้โต๊ะให้กรรมการก็ได้โมโหมาก ถัดมานะครับเป็นการพูดถึงความย้อนแย้งของคนบางกลุ่มว่า พวกที่ชอบแอนตี้กรรมการเวียดนามตอนนี้คงอึ้งไปเลยละก่อนหน้านี้ยังหาว่าทำไมกรรมการเวียดนามต้องใช้ วี เอ อาร์ ตลอดทำไมชอบแจกใบแดงหรือให้จุดโทษผ่าน วี เอ อาร์ ตอนนี้คงเข้าใจแล้วล่ะนะว่าทำไมต้องมี อีกความคิดเห็นนะครับพูดถึงแนวคิดของวงการฟุตบอลเวียดนามว่าแพ้แล้วก็โทษคนนั้นคนนี้นี่แหละสไตล์ฟุตบอลเวียดนามเลย ความคิดเห็นถัดมานะครับวิจารณ์ไทยแบบตรงๆว่าทีมไทยก็แบบนี้แหละต้องพึ่งกรรมการถึงจะเอาชนะเวียดนามได้อายแทนจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาได้มโนไว้ว่าถ้วย Shopee Cup ปี สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก จะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับวิจารณ์โค้ชเรื่องการเปลี่ยนตัวว่าโค้ชโพกิ้งเปลี่ยนตัววันนี้ไม่เข้าท่าเลยสักนิด อีกความคิดเห็นนะครับที่อธิบายเหตุการณ์ท้ายเกมว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บไม่ว่ากันพอนักเตะกองอันฮานอยเองก็นอนถ่วงเวลาแต่จังหวะทุ่มบอลนั่นสิงงมากทำไมกรรมการเป่าให้ฝั่งนู้นทั้งที่วิตเตาเตะบอลไปโดนผู้เล่นฝั่งตรงข้ามออกชัดๆแล้วจังหวะทุ่มนั่นแหละที่นำไปสู่จุดเปลี่ยนของเกม คอมเมนต์ต่อมานะครับพูดถึงความไม่เป็นธรรมในเกมเยือนว่าถ้ากรรมการเป่ามั่วแบบนี้ยังไงทีมเยือนก็เล่นไม่ได้ล็อกนี่แหละความโหดร้ายของฟุตบอลอาเซียน ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เขาได้มาวิจารณ์จิตใจของนักเตะเวียดนามไว้ว่า นักเตะเวียดนามมักจะเจอปัญหาทางด้านจิตใจช่วงท้ายเกม เล่นดีนะ แต่ชอบแพ้ช่วงท้ายเกมตลอด เสียดายจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเสียงจากฝั่งเวียดนาม หลังจากจบการแข่งขัน Shopee Cup นัดชิงที่ดุเดือดไม่แพ้เกมทีมชาติ จะเห็นได้เลยว่าหลายคนยังทำใจไม่ได้ บางคนก็วิจารณ์แรง บางคนก็ยังให้กำลังใจทีมตัวเอง แต่ไม่ว่ายังไงฟุตบอลก็คือเกมที่มีแพ้มีชนะ และมีดราม่าเสมอครับ ส่วนตัวผมมองว่าบุรีรัมย์ทำได้ดีมาก สมกับเป็นทีมที่มีประสบการณ์ในเกมใหญ่ แต่ก็ต้องให้เครดิตฝั่งเวียดนามเหมือนกัน เพราะเขาก็สู้เต็มที่จนวินาทีสุดท้าย แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ เห็นด้วยกับแฟนเวียดนามไหมครับ หรือมองต่างออกไป มาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ